สบายดีพี่น้อง สบายดียามแลงๆ พี่น้องจ้า เบิดสุผู้สุคน มาพ้อซ่องแม่น้องเท็นพี่น้อง หลังจากมาจากหาเห็ดพี่น้องจ้า มาขูดตีนเห็ดบาดนี่ อ้าว มืดค่ำมืดปืดตา พี่น้องเอ้ย นี่ไงพี่น้องจ๋า เอ้ย มีแต่ดอกงามๆ มาซอยขูดตีนเด้อพี่น้อง ขูดตีนเห็ดเด้อ
อ้าว โอเค
สบายดีพี่น้อง พ่อน้องเท็นเป็นตากล้องพี่น้องเอ้ย จะรอดไหม พ่อน้องเท็นมาช่วยหนูเด้อ ยังไม่เสร็จง่ายนะคะ ขูดตีนเห็ดยุงกะหลาย ต้องมาช่วยหนูนะคะ เพราะว่ายุงมันจะแทะหนูค่ะ แช่น้ำเกลือ ตอนเก็บนี่ก็ม่วนม่วนได้
เก็บมาจากไหนเหรอ
คะ
เก็บมาจากไหน
อยู่ในคลิปค่ะ อันนี้เขาแช่น้ำเกลือเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ฝากเบิ่งฝากชมนะจ้า พ่อน้องเท็นไปช่วยค่อยนะ ไม่งั้นไม่เสร็จนะคะ ไม่เสร็จง่ายเด้ มันหลายเนาะ พ่อน้องเท็นยกเข้ามาให้ดูใกล้ๆ หน่อยสิ กล้องอะ เอาให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ ดีกว่า เห็ดปวกกำลังออกหลายพี่น้องเอ้ย เจ้าขายโลละ100
อืม
ยกมาหน่อยให้เจ้าเห็นหมดเลย ยกกล้องมานี่ ยกมานี่
อืม
เห็นบ่พี่น้อง ลงมาใกล้ๆเลยค่ะ ตากล้องค่ะ เป็นไง
อืม
พี่น้องงามบ่นี่ อย่าไม่งั้น แต่เฮาขูดผู้เดียวมันสิบ่แล้วเด้อ
เอาไปตั้งคืนก็คูณ เข้ามานะ
ถ้าเฮาขูดผู้เดียวมันก็สิบ่แล้วพี่น้องต้องช่วยกันเนาะ ต้องช่วยกันนะคะ ตอนเก็บยังเก็บด้วยกันเลย โอเค
สวัสดีครับพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ ช่วยกัน ขูดขาเห็ดครับผม เห็ดยังทำขาแรงไม่ได้
ว้า
ยังอ่อน หักหมด
พอน้องเทนว่าไว้มื้ออื่นมื้อฮื้อจะไปเก็บว่าซั่น
มันยังน้อยอยู่
พอดีแล้วเขาสิจงไว้เพิ่นเนาะ เขาจะจงหรือไม่จงคะ
ไม่มีใครเห็นหรอกมันรก
มื้ออื่น มันหกตีมื้ออื่นเช้ามาป่าระเบิดเฮ็ดได้ แปลว่าเขาเจ้าไปเยื้องมาแรงเฮ็ดได้ ตำป่นก็แซ่บเนาะ
นี่กำลังสวยครับผมขนาดนี้
ไปส่องไหมพี่นกคืนนี้ เออโคมมาบ้านแล้วโคมมา
นะครับ กำลังชาร์จไฟอยู่
ไปส่องไหม จะชั่วโมงหนึ่ง
มันจะไปทางไหน
บ่เคยเกิดมาก็บ่เคยเยื่องเฮ็ดจักเทื่อพี่น้องเว้าพื้นเว้าซื่อๆได้ เฮาบ่เคยไป เคยไปอยู่แต่ดึกๆประมาณตี 4ตี 5 หาบ่เคยไปส่องจักเทื่อ ถามพ่อน้องเทนโลด ไปส่องนี่มันเป็นจั่งใด
มันก็สะท้อนแสงกันแหล้ว
บ่หาง่ายบ่
ง่าย ส่องไปก็รู้เลยเห็นขาขาวจั๊วเลย แต่นี่ก็มีแต่ส่องตอนคืนเอาเลย ส่องไปก็นี่มันจะซ้อนแสงเลยขามัน มันก็โดนไฟไงมันมองไปมันขาวจั๊วนี่เลย สะท้อนแสง
แต่เฮาบ่เคยส่อง เคยหลานคันเฮ็ดปวกหนองนอนบ่หลับมันว่า หลับตาไปบ่เห็นแต่เฮ็ดปวกมาว่ะ หมุดจอมาซอยพ่อน้องเทนขูดขาเฮ็ดเด้อพี่น้อง
ยายดารู้ถ้ายายดารู้เวลาเห็นแบบเสียดนอนไม่หลับแล้วยายดา ยายดาก็ได้นะ เสียดอันนี้ก็ยืนลุกไปเช้ามืดกับเขาน่ะ ยายดาบอกเจ็บขาแต่สู้กับพี่น้อง
บ่ผู้เฒ่านะแบบว่า นี่จังหวัดลำพูนทางหูเลยนะนี่
ใครไปรู้แล้ว ว่าพวกเขาพาเก็บจนบ้านสะเดาเก็บกัน
บอก ไม่รู้ว่ามันออกแถวนี้ยังไง เก็บแถวใดสะเดาวะ
ไม่รู้
สดสั่งบ่จ๊ะ
ใช่มั้ง
เก็บเห็ดทางนี้มีแต่ใส่ถุงหิ้วมันก็เละหมด บ้านเราต้องใส่แต่กระต่า
มันสะดวกสบายแล้วมันเดินง่ายเนาะ ถือง่ายอะไรง่าย
บ่หิ้วใส่ถุงพี่น้องเอ้ยน้ำขูดเหี่ย
เพิ่งจะเริ่มแดดออกไหมแดดเพิ่งออกเพิ่งให้เริ่มเห็ดเพิ่งออกมาจากดิน
ไปหา
กำลังชื้น
ไอ้สิไปกัน ยามมื้อเช้าแบบว่า ลูกเนาะน้องเทนมันก็บ่ได้เข้าโรงเรียนปิด เสาร์อาทิตย์
ไม่มีใครดูเด็กน้อยเหรอ
มื้อเช้าพี่น้องเอ้ยเตรียมโลด รอชมคลิปค่ะ
เราจะไม่ทันเขาสิ
เมนูมันก็สิมีผัดกะเพราเนาะ ผัดกะเพรา
เห็ดไม่ได้มีแต่ผัดกับต้มมันแหละ
แล้วก็แกง
นั่นแหละมีแค่นั้นแหละ ไม่ชอบ
ทำส้มเห็ดใส่ใบตองเนาะห่อใบตอง คิดฮอดอีแม่พี่น้องเห็ดปวกของคิดฮอดเขาแม่
แต่ไม่มีใครทำเห็ดส้มเห็ดหรอก
ผักอันนี้เฮาเบิดแล้วบ่อีตู่เบิดแล้วบ่
ไม่รู้ ไหนเนาะ มันดอกน้อย ถ้าได้ต้องได้เห็ดปวกขาวเห็ดปวกใหญ่ นั่นแหละ เป็นเห็ดปวกใหญ่เนี่ยโอ้ อันเนี้ย เป็นตะกร้าแล้วเนี่ย
เอ้ามันก็เดือนไผเดือนมันเนาะเฮ็ดก็ได้
แต่นี่มันกินอร่อยกว่านะเห็ดตัวน้อย
นี่มันก็เดือนเก้า เห็ดปวกอัน ลาวเรียกเห็ดปวกกระดอ ภาษาเขมรเรียกเห็ดปวกหยัง
นั่นแหละถ้าเราเห็ดศาสตร์นี่แหละโจเบนนั่นแหละ
เห็ดโจเบน
ก็ศาสตร์ไง
พ่อน้องเจนเวลาสวัสดีให้พูดภาษาไทยได้ไหม เอ้า สวัสดีสิเลยนะ
อืม
ก็คล้ายๆสบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคน
แต่เป็นภาษาหลักของภาษาพื้นบ้านไง
แหละ บางคนก็บางทีก็เขาเจ้าเบิ่งก็เขมรก็มีเนาะ
อืม
สวัสดีบองโอนกุ๊กกุ๊กกันเนี่ยก็สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคน
อืม
นะ
แม่เทนยังแปลได้เลย <laughs> แม่เทนฟังออกแล้ว
แค่นั้น สวัสดีแม่บองโอน สลันบองบองสลันเนียง บองสลันเนียงแปลว่าอะไรพ่อน้องเทน
พี่รักน้องจ้า
โอเค เนียงสลันบองน้องรักพี่
นี่น่ารักพี่น้องนี่เดี๋ยวเล็กบอกว่าให้แม่เทนปิดไปก่อนมันกำลังน้อยๆอยู่กำลังน่ารักเลย แม่เทนบอก กลัวไม่ทันเขา
บ่ทันติพี่น้องเก็บเห็ดบ่สันขี่รถจักรผ่านก็จะห้องใส่นะ โย่ เผลอไม่ได้นะคะ เช้ามาป่า <laughs> เบิร์ด
ลาบ
สาไกลไปตกเบ็ดเป็นเห็ดเอลโทรมาไม่ได้
ใครจะไปเก็บ
ตีก็โทรมาแล้วเห็ดอะไรให้ยายดาดูสิสัน
อืม อะไรไปปลูกนี่นะ
ไม่ใช่เห็ดปัวมันเป็นเห็ดไอ้คล้ายๆนางอึ่ง
อืม จะไปที่ไหน
ไอ้หลังโรงเรียนนั่นแหละ พี่น้องเอ้ยหมุดจอมาใส่ขูดขาเห็ดดู
มันน้อย
นอนเดึกทีใดนี่
ขุดไปขุดมาเลยถึงอยู่เหมือนเดิม
ยังคือเก่าอยู่วะ
อืม
มื้อนี้มันก็สิเงียบเนี่ยพี่น้องจ้าเพราะว่า พอปู่บ่อยู่ไปจองเลขเนาะ
ใช่
แม่ย่าก็ไปประชุมอยู่
ขาวจุสวยดีนี่ไงนะครับ
อันอบตอยู่ศาลา
เป็นประชุมหมู่บ้าน
ประชุมหมู่บ้านเขาเจ้านั่นก็
ประชุมกลางเดือน ประชุมต้นเดือน
ต้นเดือนกลางเดือนนั่นแหละ ไม่มีใครรู้หรอกว่ามันออก
พรุ่งนี้รู้แน่
ขูดเห็ดสองเถาเลย
อ๋อมันกรอบเกินหัก
นี่ไง
ถ้าฝนมาเละพรุ่งนี้ ถ้าฝนคืนนี้พรุ่งนี้มาเสร็จแน่นอนหักหมดเลย
บอก
เพราะเห็ดนี่มันอ่อน
งั้นฝนอย่าเพิ่งมาเด้อ
มันออกช่วงนี้แหละ แต่ฝนมาก็ชุดนี้มันถ้าชุดนี้นะชุดใหม่ก็ออกมาเรื่อยๆเป็นชื้นๆก็ปลูกมันหากินเรื่อยๆพวกนี้ จะไม่เหมือนกล้วยเห็ดปลวก
ขออนุญาตนั่งซันหัวเข่าเด้อ
ถ้าเห็ดปลวกใหญ่มันไม่ออก
บอนี่มันไม่เน่าหรอกยังตูมอยู่
อีก2 วันเลยไม่ถ้าฝนตกเนี่ยไม่เกิน2 วันก็เน่าหมดแล้ว
ไม่ขายหรอก ถ้าได้เยอะก็ได้
จะครบในนี่ก็ลบไปเลยก็เล็กนิดเดียวนั่นแหละมัน ไม่เหมือนเห็ดตัวใหญ่
มันดอกน้อยพี่น้องเอ้ย
ดูดอกเท่า
สิแบ่งให้เจ๊ซานะพอได้พัดหนึ่ง
ดอกเท่าเข็มก็มีดูที่นิดเดียว
มีอะไรเราต้องแบ่งกันพี่น้องจ๋าของกินเนาะเดี๋ยวล้างแล้วสิแบ่งให้นางอยู่
แต่ว่ามันเคยเก็บที่มันว่าปีที่แล้วไม่ได้ไปดูเน่าหมดเลย
บ่ เดี๋ยวสิแบ่งให้นางอยู่ล้างแล้วก่อน
แต่ว่ามันรู้ที่อยู่ที่มันเคยเก็บทุกปีอะ ว่าไม่ได้ไปดูเน่า
เร่งมือก่อนพี่น้องเร่งมือก่อนเร็วเร่งมือก่อนเด้อ ลูกชายมาซอยพี่น้องนะสวัสดีครับ
สบายดีพี่น้องทุกคนทุกคนเด้อ
เฮ็ดอีหยัง
อันนี้
ขูดขาเฮ็ดซอยพ่อกับแม่โอ้ยพี่น้องเอ้ย เหลือนิดหนึ่งค่ะจะเสร็จแล้ว
มันนิดนึง
นี่ค่ะสองกะละมังแช่น้ำเกลือ ค่ะ มันดอกน้อยพี่น้องมันขูดยากเนาะ
ใช่
มันขูดยาก พี่เทนขูดเป็นไหมนะลูก
พูดเป็น
พี่น้องสาพอนี้ก็สิลาพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ อยู่ที่แม่งเบิดสักครู่สักคนพอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสบายดี
ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย